สวัสดีค่ะ พบกับรายการมาดามตามมาแซวมาดูกันนะคะว่าวันนี้มาดามเนี่ยจะพาไปแซวดาราและบุคคลดังคนไหน ไปดูกันเลยค่ะ วันนี้มาดามพามาเริ่มกันที่คนแรกกับหนุ่มแรปเปอร์สุดฮอตที่มีกระแสดังเปรี้ยงป้างอยู่ตลอดในวงการอย่าง Is Your Boy ที เจ ไลเฮียหรือก็คือหนุ่ม TJ แรปเปอร์ชื่อดังที่เรารู้จักกันนั่นเอง วันนี้มาอัปเดตบ้านใหม่ที่เพิ่งสร้างไปได้หมาดๆรอบนี้ไม่รู้จะต้องหาที่ใคร เมื่อทีเจกำลังพูดถึงบาร์ drink แต่นักข่าวกลับได้ยินเป็นปลา จึงถามหาบอ
เพราะว่าเพราะว่า แผนแรกสุดอ่ะมันไม่มีบาร์ในบ้านครับ มันไม่มีบาร์ใช่คือเมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วมันมันมีบาร์เพิ่มขึ้นมา เหมือนแบบว่ามันต้องทำ ไม่ไม่บาร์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  บาร์ บาร์ drink อ่ะเครื่องดื่มใช่ เออไม่เลี้ยงปลาฮะ
โอ้ยทีเจบอกผมไม่เลี้ยงปลานะพี่นักข่าวกว่าจะเข้าใจกันได้งานนี้ปล่อย dead air นานกันเลยนะ ไปต่อไม่รอแล้วจ้ากับสาวอแมนด้าดีกรีมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ ที่ล่าสุด หายจากการเป็นโควิดแล้วก็ได้ออกมาให้นักข่าวพบเจอให้หายคิดถึงกัน เมื่อสาวอแมนด้าถูกแซวถามถึงเรื่องละครถึงกับมีอาการแบบนี้
ใครบอกคะ
อ่า
โอ้ย
วงในเขาบอกมา
จริงเหรอวงในเลยเหรอ เร็วๆนี้เดี๋ยวรู้กันค่ะ
โถ จะเขินอะไรขนาดนั้นแม่คุณ แบบนี้มาดามก็อดใจไม่ไหวต้องรอติดตามแล้วสินะ ต่อกันรัวๆที่สาวอแมนด้าคนเดิมที่คราวนี้ถูกจี้ถามเรื่องสรุปแล้วได้ไปอยู่กับพี่เอสุภชัยไหม ไม่ทันถามเสร็จอแมนด้าก็เก็บอาการไม่อยู่ปล่อยโป๊ะแบบมีพิรุธสุดๆ
เออหลายเออ หลายหลายหลายคนเขาก็เลยแบบว่าเอ้ยเราไปอยู่กับพี่เอ
อ๋อ
เออ เขาบอกเราเซ็นแล้วด้วยแมนด้า
อุ้ยตอบยังไงดีอะ เหงื่อโอ้เหงื่อไหลหมดเลยอะ รอรับชมกันก็แล้วกันนะคะ
ถึงกับเหงื่อออกกันเลยเหรอคะ งานนี้มองจากดาวอังคารก็ดูออกค่ะสาวอแมนด้า ปิดท้ายกันที่หนุ่มลีฐานัฐพระเอกหนุ่มสุดหล่อที่รอบนี้มาปล่อยความฮากลางวงสัมภาษณ์ เมื่อพี่นักข่าวบอกให้พูดเสียงดังหน่อยกลัวไม่ได้ยิน
ครับ เยี่ยม ได้หรือว่าให้ผมย่อลงไปใกล้ๆไมค์ไหมหรือว่าไม่ไม่ต้อง
แหม หนุ่มลีถ้าจะประชดกันแบบนี้นะที่หลังมาดามจะไม่พกไมค์ไปแล้วถือว่า อี พี นี้ทำเอามาดามเองเนี่ยก็ทั้งขำทั้งฮาสุดๆ เพราะเหล่าดาราคนดังของเราเนี้ยตลกตลก ตลกแบบพอเธอ มาดามขำจนปวดท้องแล้ว อี พี น่ะมาดามจะพาไปหาหรือไปแซวเหล่าดาราคนดังคนไหน อย่าลืมตั้งหน้าตั้งตารอกันนะจ๊ะ